ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการ Export งานนะคะ โดยเราจะ Export ในรูปแบบของวิดีโอ มันจะต่างจากการ Export ในรูปแบบของรูปภาพนะ ต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงวิธีการนะคะ เราจะ Export วิดีโอ หนูมาดูก่อนนะ เงยหน้าขึ้นมาดูก่อนนะคะ ตรงไฟล์ อันดับแรกเลยนะ เวลาเราไป Export เรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องไปเลือกตรงไหน ไปเลือกที่ไฟล์ จากนั้นก็ไป Export ทีนี้หนูมาสังเกตดู เราจะต้องเลือก Animation เพราะมันเป็นการเคลื่อนไหว แต่ Animation มันเป็นตัวสีเทาไม่สามารถที่จะกดแล้วเข้าไปทำอะไรได้เลย เพราะว่า เรายังไม่ได้สร้างฉากหรือสร้างซีนที่จะทำวิดีโอ ดังนั้นคลิกออกไปก่อน เราจะต้องมาสร้างฉากหรือ ซีนในการทำวิดีโอก่อน วิธีการสร้างนะคะ ให้หนูไปที่ Windows เมนูด้านบนนะคะ Windows จากนั้นไปเลือกหาคำว่า Scene นะคะ Scene ไป Scene เสร็จปุ๊บคลิกหนึ่งครั้ง พอคลิกหนึ่งครั้งนะคะ มันจะขึ้นกล่องข้อความวิดีโอมาตรงนี้ มาให้เราตรงนี้ แล้วมีเครื่องหมายบวก เครื่องหมายลบให้เรานะคะ บวกลบให้เรา ตัวนี้แหละคือสำคัญ ฉากแรกหนูอยากให้งานหนู ที่มันจะไปขึ้นในวิดีโอเป็นหน้าตาอย่างไร หนูก็มาจัดเลยนะคะ ให้มันอยู่ตรงกลาง ให้มันซูมเห็นอันนี้หน่อย แต่ครูขอเป็นอย่างนี้แล้วกัน ถ้าสมมุติว่าหนูมีพื้นที่ด้านข้างอ่ะเยอะนะคะ พื้นที่ด้านข้างหนูตกแต่งเป็นโอ้โห มีถนนด้วย มีรถเดินด้วย มีสระน้ำมีอะไรด้วยค่ะครู ถ้างั้นครูให้หนูซูมจากมุมด้านบนอย่างเงี้ย มุมเฉียงๆ ให้ครูได้เห็นพื้นที่ทั้งหมดที่หนูสร้างงานนะคะ ให้ได้เห็นพื้นที่ทั้งหมดสร้างงานเป็นหน้าแรกแล้วกันนะคะ พอหนูอ่ะกะโอเคเรียบร้อยเสร็จแล้วจัดให้มันอยู่ตรงกลางหน่อยนะคะ ให้หนูไปที่เครื่องหมายบวก พอจัดฉากตรงนี้เรียบร้อยให้ไปเครื่องหมายบวก มันเป็นเหมือนการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ่ายรูปเอาไว้ว่าฉากนี้ แต่ไม่ใช่ถ่ายรูปเฉยๆ ตัวนี้จะทำเป็นวิดีโอให้เรานะคะ
วันนี้ทำอะไร
เสร็จปั๊บฉากแรกได้แล้ว ฉากที่สองหนูอยากให้ครูเห็นด้านหน้าของงานหนู หนูก็จัดฉากเลย เป็นด้านหน้าแบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บกดเครื่องหมายบวกอีกนะคะ สังเกตดูด้านนี้ ด้านบนจะขึ้นเป็นซีน1ซีน2ด้านข้างในกล่องข้อความจะเป็น1ซีน1ซีน2นะคะ ทีนี้มาดูมันจะเคลื่อนไหวให้เราอัตโนมัติ ซีนแรกที่เราถ่ายรูปมาดูซีนที่2มันก็จะซูมให้เราอัตโนมัติเลย ซีนที่3อยากให้เห็นด้านข้าง
วันนี้ทำอะไร
หนูก็กดเครื่องหมายบวก
เอายาบ้าน
ด้านนี้อยากให้เห็นด้านนี้หนูก็กดเครื่องหมายบวกปั๊บอยากให้เห็นด้านหลังต่อไปหนูก็กดเครื่องหมายบวกเหมือนเดิมนะคะอยากให้เห็นด้านไหนค่อยๆหมุนมันไปทีละนิดนะคะกดเครื่องหมายบวกไปทีละนิดมันก็จะ นี้ให้เรานะคะสามารถซูมก็ได้ บางคนนะคะบางคนโหครูขาหนูสาไปเอารูปมาใส่ในตรงนี้หนูจะซูมให้ครูเห็นได้ไหมได้หนูก็ดึงขึ้นมานะคะแล้วก็ซูมให้ครูเห็นใกล้ๆกดเครื่องหมายบวกครูคะหนูสาใส่ตัวหนังสือด้านบนตรงนี้อยากให้ครูเห็นชัดๆซูมได้ไหมซูมได้เลื่อนเข้ามาเลยนะคะแล้วก็กดซูม ฉากต่อไปหนูอยากให้ครูเห็นเป็นแบบนี้ ปึ๊บหนูก็กดบวกนะคะลองมาเช็คดู เช็คตั้งแต่ซีนแรกวิดีโอของเรามันจะเป็นตามนี้ ซีน1ปึ๊บซีน2ซีน3ซีน4ซีน5ซีน6ซีน7หนูจะกี่ซีนก็ได้นะคะแล้วแต่เลยเนี่ยถ้าในเมื่อกี้ครูซูมเนาะซูมแล้วครูกดถ่ายมันก็จะทำท่าซูมให้เราเลยนะคะในโปรแกรม9ปึ๊บ ครูมาทางนี้10ปึ๊บครูมาทางนี้ ทีนี้ฉากสุดท้ายก็ขอให้เป็นฉากจบที่มันสวยหน่อยไม่ใช่บางคนจบที่ปลายยอดต้นไม้มันก็ดูไม่โอเคนะคะหนูอาจจะมาจบที่ภาพรวมของงานหนูก็ได้นะคะเราต้องเริ่มต้นสวยงามแล้วก็จบสวยงามนะคะแล้วก็กดบวกเสร็จปั๊บโอเค ฉากหนูเอาแค่นี้แหละค่ะครูซีนหนูเอาแค่นี้แหละหนูซูมเท่าที่หนูคิดว่าหนูทำได้เจ๋งละเอาให้ครูดูแล้วนะคะหนูสร้างรั้วหนูก็ซูมรั้วเข้าไปหนูสร้างเอารถมาใส่เอาอะไรหนูก็ซูมไปให้หมดนะคะเพราะว่าเวลาหนูส่งงานครู ครูไม่ได้ให้หนูส่งไฟล์ที่สามารถ ครูซูมดูแก้ไขแก้อะไรได้ใช่ไหมคะส่งเป็นไฟล์วิดีโอดังนั้นหนูต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองโดยการซูมอะไรก็ได้ที่อยากให้ครูเห็นลงไปในวิดีโอของหนูนะคะเสร็จปั๊บยังไม่จบนะเงยหน้ามาดูก่อน พอเราสร้างซีนอย่างนี้เสร็จปั๊บ step สำคัญก็คือไป Export งานหรือ Export Scene นะคะไปที่ไฟล์กลับไปที่ไฟล์เหมือนเดิมจากนั้นไปที่ Export ทีนี้มาสังเกตดูแอนิเมชันตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีดำแล้วแสดงว่าโอเคมันสามารถใช้งานได้แล้วหนูก็กดไปเลย ในกล่องที่มันเด้งมาตรงนี้มันจะถามเราว่า เราจะเซฟงานไว้ที่ไหนหรือ Export งานวิดีโอของเราไว้ที่ไหนเราเอาไว้ที่ไหนลูก ไว้ที่ โฟลเดอร์ของเรานะคะไม่เอาไปไว้ที่อื่นเรามีโฟลเดอร์ของเราแล้วหนูก็ double click หาไปเสร็จปั๊บมาดูตรงคำว่า file name ตรงนี้ให้หนูใส่ไปเลยว่า ใส่ว่าร้านกาแฟก็ได้นะคะร้านกาแฟเสร็จปุ๊บ ช็อตที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะคือช็อตนี้ห้ามลืม ข้างล่างมันจะมีคำว่า Option Option ตัวนี้มันจะบอกความละเอียดของงานเรา ถ้าเครื่องของหนู มันขึ้น 1,000 แล้วโอเคผ่านแต่ถ้ามันน้อยกว่า 1,000 ให้หนูเปลี่ยนตรงนี้เป็น 1,000 เพราะความละเอียด 1,000 ถือว่าโอเคชัดเจนเวลาส่งงานครูเห็นชัดแต่ถ้าน้อยกว่า 1,000 มันจะแตกนะคะแล้วขนาดวิดีโอจะเล็กมากหนูเช็คตรงนี้ก่อนนะคะจากนั้นก็กดโอเค เสร็จปั๊บก็กด Export อ๋อชื่อมันซ้ำนะคะกด Export มันก็จะขึ้นตรงนี้ตึ๊ดๆๆขึ้นมาหนูรอมันจนถึง 100% พอครบ 100% ให้หนูกลับไปเช็คดูในโฟลเดอร์ที่หนูเซฟงานเอาไว้ว่ามันขึ้นวิดีโอไหมนะคะถ้าขึ้นวิดีโอโอเค เรียบร้อยเปิดดูได้เรียบร้อย พร้อมส่งก็ส่งงานครูได้นะคะนี่คือการ Export งานในรูปแบบของวิดีโอ
ตั้งอะไร